คุณเคยสงสัยไหมว่าไข่ไก่ที่เรากินสดสะอาดปลอดภัยแค่ไหน จะดีกว่าไหมถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญจาก Makro สืบความจริงมาให้คุณ นี่คือพี่เอผู้จัดการฟาร์มไก่ไข่ดูแลเรื่องการจัดการฟาร์มไก่ไข่แม่ไก่ที่พี่เอดูแลทั้งหมดจะถูกคัดสายพันธุ์แม่ไก่มาอย่างชัดเจนไม่ผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อให้ได้ไข่ไก่ที่ไม่ฝ่อมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานแต่กว่าจะได้มาเป็นไข่ที่สดสะอาดก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆไก่ทั้งหมดเลี้ยงในฟาร์มระบบปิด ทั้งโรงเลี้ยงจะมีคนเข้าไปดูแลแค่1คน ไหวครับเพราะที่ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงด้วยระบบเครื่องให้อาหารอัตโนมัติและควบคุมโรงเรือนด้วยการฆ่าเชื้อที่ผ่านการดูแลมาอย่างใกล้ชิดจึงไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงทำให้ไม่มีสารตกค้างถึงไข่ไก่ ขั้นตอนต่อไปเมื่อได้ไข่ไก่สดมาแล้วก็นำส่งที่โรงงานคัดแยก เริ่มจากสุ่มตรวจสอบคุณภาพไข่ก่อนเข้าเครื่องจักรโดยคัดแยกไข่เปื้อนไข่เปลือกบางไข่บุบไข่แตก
หลังจากนั้นเครื่องจะทำการคัดแยกน้ำหนักไข่โดยอัตโนมัติ หลังจากได้น้ำหนักไข่ตามมาตรฐานแล้ว เราจะมีการสุ่มตรวจสอบน้ำหนักอีกครั้ง
สุดท้ายคือการบรรจุและขนส่งเพื่อให้ได้ไข่ไก่ที่ยังคงคุณภาพความสดใหม่ ด้วยกรรมวิธีที่รวดเร็ว พร้อมการตรวจสอบทุกขั้นตอนทำให้เราสามารถส่งไข่ไก่สดถึงคุณได้ทุกวัน
ที่ Makro เราสืบหาวัตถุดิบที่สดใหม่ส่งตรงจากแหล่งผลิตถึงมือคุณ